สวัสดีครับ ผมทอม TBT Moto ครับ วันนี้ครับก็ ไม่รู้ช่างไปไหนหมดอ่ะน่าเศร้าอ่ะเลยต้องลงมานั่งทำเองนะแต่สมัยก่อนครับสมัยก่อนก็ทำเองอยู่แล้วครับวันนี้ก็นึกครึ้มครับนึกครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพอดีเห็นเจ้าโมเดล Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ ลงมือมาทำเองครับด้วยความที่ว่าก็เรียนอย่างนี้ครับว่าคันนี้ครับก็เป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่ยุคดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ทำ home service จนมาเปิดร้านนะครับเจ้าของรถเองก็ให้ความไว้วางใจนะครับในการที่มาดำเนินการในส่วนของเรื่องต่างๆของเจ้า Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เป็นต้นนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยเรามีการดำเนินการ test แล้ว ปรากฏว่ามีปัญหาในเรื่องของการ การสตาร์ทของรถนะครับก็คือ เช็คระบบไฟเช็คทุกอย่างนะครับมาหมดแล้ว ว่าระบบไฟปกติหมดนะครับแต่ไดสตาร์ทไม่หมุนซึ่งก็จะบอกเลยว่า ยินดีด้วยครับคุณได้ Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก ของแท้แน่นอน นะครับไดสตาร์ทชอบลาโลกที่เขาบอกกันนะเนาะก็คือเจ้าตัวนี้เป็นปัญหาจุดอ่อนของเจ้า Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เลยก็ว่าได้นะครับว่า เอ่อ มีปัญหาเรื่องไดสตาร์ทมากนะครับเนื่องจากของเรียนตามตรงก็คือของที่ติดรถมันมาเนี่ยมันเป็นของไต้หวันนะครับเป็นของไต้หวันนะครับแล้วก็หัวคอมของไดสตาร์ทเจ้าตัวนี้ มันนิ่มครับแล้วก็มันเล็กแล้วมันไม่ทน นะครับพอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับปีสองปีเรียบร้อยครับไดสตาร์ทไปแล้วเป็นไงเต้ยออกไม่ได้เหรอ
ใช่ครับพี่
ถ้าพี่ออกได้นะเดี๋ยวโดนวิดพื้นเลยนะ
ได้เลยพี่
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับจันเต้ย อ่า ฉะนั้นตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนไดสตาร์ทของเจ้าเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกตัวนี้ จะค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่ารถญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รถโมเดลรุ่นอื่นๆนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากว่า ไดสตาร์ทเนี่ย ดันไปฝังคือน็อตสองตัวที่ยึดไดสตาร์ทเนี่ยไปฝังอยู่ในแข้งด้านซ้ายของรถฉะนั้นเวลาจะเปลี่ยนไดสตาร์ททีหนึ่งต้องถอดแข้งครับถอดแข้งก็ครับเนี่ยครับน็อตก็มีประมาณประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับฉะนั้นโอ้ อ่าเป็นอะไรที่ หลายๆคนคือบางคนบอกอุ้ยแค่เปลี่ยนไดสตาร์ทเองอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูครับเปลี่ยนไดสตาร์ทกับ Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับแล้วก็จะต้องมีตัวดูดจานเขาเรียกว่าตัวดูดแข้งที่มันเป็นเครื่องมือพิเศษที่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดออกมาเพราะไม่งั้นนะคุณจะดึงออกมายังไงนี่ตัวนี้นะครับเราต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับหรือว่าบางทีเครื่องมือที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเอาไว้สำหรับดูดแข้งนะครับออกฉะนั้น ตัวนี้นะครับมีความยุ่งยากมากๆนะครับสำหรับถ้าสมมุติว่าไม่แนะนำนะครับกับ คนที่ เขาเรียกว่าไม่ได้รู้จักเจ้า Ducati Monster จริงๆนะครับเพราะว่ามันมีความละเอียดอ่อนพอสมควรมีความยุ่งยากพอสมควรแต่เนื่องจากว่าทอม ที บี ที ครับถอดไดสตาร์ทกับรุ่นคันนี้มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ สี่สิบ คันละ เนาะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับแต่เป็นปัญหาสำหรับช่างผมแหละ ช่างผมบอกเอาไดออกไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำออกให้ดู บอกมันติดนะพี่มันติด เดี๋ยวถ้าไม่ติดนะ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  จานนะ เดี๋ยวถ้าไม่ติดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จานเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมแป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้อ่าบังสายอ่าจับไว้อ่าโอเค เอ
ติดติดเฟืองนะพี่ไอ้เฟืองตัวเล็กมันถอดได้ไหมพี่
ไม่เฟืองตัวเล็กก็ถอดได้แต่ว่าเอ่อในมุมปกติแล้วเนี่ยจริงๆคือมันไม่ได้ติดอะไรครับ
ครับผม อ๋อ
มันถอดไว้เลย มันถอดอ่ามัน มันน่าจะติดสาย oil cooler นิดนึงแต่เราไม่อยากไปยุ่งกับมัน นะครับ มันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่ อืมออกแล้ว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  มันติดเหลี่ยมนิดเดียว กับเจ้าไดสตาร์ทตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าเจ้าไดสตาร์ทตัวนี้มันจะเขียนเลยว่า Make in ไต้หวันนะครับ แล้วก็เรียนอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนเนี่ยหลายๆท่านนะครับก็จะถอดไดสตาร์ทตัวนี้ไปส่งร้านไดนะครับทำแต่ก็พูดตรงตามตรงเลยนะครับว่า รถอะตอนนี้ รถคันนี้โมเดลตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนาะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ พอ มัน สิบสอง ปีแล้วอะคือบางรุ่นหรือว่าบางคนเนี่ยเอาไดสตาร์ทไป turn เพื่อเป็นแบบไดบิวไดใหม่มาเนาะ ปรากฏว่าพอ พอเอาไปส่งแล้วเอามาทำเนี่ยลองคิดดูดิว่ามันมีความเสียหายไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะความสึกหรอของแม่เหล็กที่อยู่ในตัวมอเตอร์พวกนี้มันก็สึกหรอของมันไปเรื่อยๆอ่ะฉะนั้น ใช้ได้อีกไม่เกินปีหนึ่งพอไปทำปีหนึ่งสองปีก็เสียหายอีกนะครับ อ่าเวลาค่าทำทีส่งไดไปทำทีหนึ่งสามสี่ห้าพันบาทเนาะรวมค่าประกอบแล้วก็หกเจ็ดพันบาทนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับณตอนนี้คือความตกผลึกเลยก็คือเราเปลี่ยนซีรีส์ในการทำไปเลยนะครับก็คือเราจะใช้เปลี่ยนเป็นเจ้าได Ducati ที่เขียนว่าไดเดนโซ ไดเดนโซเนี่ยมันเป็นไดญี่ปุ่นครับ ฉะนั้นไดญี่ปุ่นเนี่ยคือหัวคอมเนี่ยหัวเบลเลอร์เลยนะครับมันจะแตกต่างกับเจ้าเจ้าหัวคอมตัว ของเจ้าตัวเนี้ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะตัวเนี้ยหัวคอมตัวเนี้ยมันนิ่มครับแล้วก็เล็กพอมันมันหมุนหรือมันเสียดสีมากๆปุ๊บเนี่ย หัวคอมเนี่ย คิดถึงเอวผู้หญิงอะ่ะ มันเว้าเป็นสลิมเลยฉะนั้นพอมันยิ่งเว้าเป็นสลิมใช่ไหมถ่านไดเนี่ยมันก็จะห่างขึ้นเรื่อยๆห่างขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถที่จะปั่นกระแสไฟหรือว่าทำให้รับกระแสไฟแล้วหมุนแล้วก็ขับให้เจ้าตัวรถเนี่ยสามารถติดได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่พอจะมีกำลังนะครับให้ไปหาไดนะครับที่เขาเรียกว่าไดเดนโซ ไดเดนโซญี่ปุ่นของดูคาตินะครับตอนนี้มันไม่มีหรอกครับมือหนึ่งอะแต่ว่ามันมีมือสองแต่มันเป็นมือสองที่เขาบิ้วมาเรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยใส่ไปเนี่ยตั้งแต่ใส่ไดเดนโซให้กับลูกค้านะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับไม่มีเคลมอีกเลยนะครับไม่มีเคลมไม่มีเสียไม่มีอิดออดแล้วก็ลูกค้าใช้เนี่ยสตาร์ทติดเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายตลอดแชะเดียวติดนะครับร้อนก็ติดเย็นก็ติดฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องไดสตาร์ทไปได้เลย ยอมเจ็บนิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็นไดเดนโซนะครับไดเดนโซญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวช่างภาพเอาไปตัดเอาขึ้นเอานะไอไดเดนโซเนี่ย เออตอนนี้ก็คือเราเอาออกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะลองมาแกะดูนะครับว่าสภาพไดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ้าวช่างเต้ยมา ช่างช่างเต้ยเดี๋ยวช่างเต้ยมาถอด ถอดตัวเนี้ยออกนะครับถอดสองตัวนี้ออกปุ๊บเนาะ แล้วก็ง้างตัวนี้ตัวนี้ออกปุ๊บอ่าดึงเฟืองออกเดี๋ยวเราจะมาชำแหละดูแล้วก็เดี๋ยวลองเก็บภาพดูครับว่าสภาพของไดสตาร์ทที่มันเสียหายเนี่ยที่มันใช้งานไม่ได้เนี่ยสภาพมันเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเอาไปถอดก่อน นี่ครับหลังจากที่เราแกะออกมาดูนะครับเนี่ยครับเราก็จะเจอสภาพของมันนะครับ เนี่ยครับหัวคอมหัวคอมของมัน นะครับแล้วดูสภาพของมันสิครับ อ่ามันมีรอยของผงถ่านต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ในเรื่องของถ่านไดสตาร์ทก็ดีนะครับแล้วก็ขี้เกลือต่างๆซึ่งบอกถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้อะแต่คุณกล้าใช้ไหมล่ะเอาถามเจ้าของรถอยู่ดีๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องส่งกลับไปบิวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันบิวแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละสภาพของมันเนี่ยของสภาพของ ไดสตาร์ทของแต่ละตัวเนี่ยบอกไม่ได้เลยแล้วที่สำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่บางคนละเลยในเรื่องของการใช้ ไดสตาร์ทไปบิวเนาะ มันก็จะเกิดในเรื่องของตัว O-ring ครับ O-ring ที่เขาเรียกว่า O-ring กันน้ำ นะครับ O-ring กันน้ำเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวครอบถูกไหมอ่าทีนี้ก็คือมันก็จะมีพวกซีลต่างๆนะครับซีลพวกนี้มันกรอบมันแตกมันหักหมดแล้วซึ่งซีลพวกนี้บางทีคุณส่งไปทำร้านได ร้านไดเขาไม่ได้สนใจซีลนะเขาทำแต่มอเตอร์เขาทำแต่ตัว plunger ตัวเนี้ยให้แต่โอ O-ring พวกเนี้ยเนี่ยที่มันกรอบมันแตกหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมันกรอบหมดแล้วเนี่ยมันเนี่ยดูดิเนี่ยมันหักหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเสื่อมสภาพหมดแล้วครับในเมื่อมันเสื่อมสภาพหมดแล้วเนี่ยคุณเอาคุณเอาไปซ่อม พอประกอบกลับมาเสร็จ บางทีคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเร็วคือพังเร็วอ่ะปกติเพราะอะไรน้ำเข้าเข้าไปอีกครับแล้วไดสตาร์ท Ducati Monster อยู่ตรงไหนครับอยู่ด้านล่างสุดเลยฉะนั้นโดนน้ำโดนฝนแน่นอนหินดินทรายเละไปหมด ฉะนั้นแล้วเนี่ย รถอะบางทีอะคือเมื่อมันถึงเวลานะครับถ้าสมมุติว่า ตอนนั้นอะคือตอนที่ผมทำเนาะเมื่อ สี่ห้าปีก่อนคือพวกอุปกรณ์พวกนี้มันยังโอเคอยู่คือเหมือนกับภายนอกอะมันมันโอเคฉะนั้นเอากลับไปบิวโอเคแต่ตอนเนี้ย พังหมดแล้วครับฉะนั้นอย่าหาทำก็เรียนตามตรงนะครับว่าถ้า TBT Moto เนี่ยก็คือเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะเอาออกมาดูจริงๆนะครับดูสภาพกันจริงๆว่าสภาพเนี้ย มันควรที่จะ เอาไปต่อ หรือพอแค่นี้นะครับเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าแค่บางทีเนี่ยเราเนี่ยเราดึงมันเนี่ยเนี่ย O-ring ขาดแล้วนะ เออแต่ O-ring มันกรอบมากครับนี่ดีนะเนี่ยที่ช่างกล้องถ่ายไว้ให้ไม่งั้นลูกค้าหาว่าผมไปดึงดึงซีล O-ring พังอีกเนี่ยโหดูสภาพเดี๋ยวเนี่ยเอ้าเนี่ยเนี่ยดูนี้มันกรอบแตกไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไม่มีชิ้นดีแล้วครับอืม ฉะนั้น O-ring ถามว่ามีขายไหมมีแต่คุณซื้อที่ไหนคุณรู้ไหมก็ไม่รู้อีกใช่ไหมฉะนั้นเองเราก็ไม่รู้ว่าสภาพของ O-ring ที่จะมาใส่ให้กับไดสตาร์ทตัวนี้คือมันเทียบไหมหรือมันเป็นตัวไหนหรือว่ามันเป็น O-ring ถูกรุ่นของมันหรือเปล่าแล้วใส่กลับเข้าไปแล้วมันกันน้ำได้จริงเปล่า แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับเวลา O-ring มันพังนะครับวิธีการของเขาก็คือเขาใช้กาวนะครับในการอุดเลย และการที่จะถอดรอบต่อไปเนี่ยมีปัญหาแน่นอนฉะนั้นแล้ว หมดสภาพครับสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่แนะนำให้ส่งไปบิวนะครับซื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับเจ็บแต่จบครับไดเดนโซ สำหรับ คลิปสาระต่างๆนะครับของเจ้าดูคตินะครับก็ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาทำให้ดูก็แบบนี้นะครับมาวิจัยให้ดูมาเปิดให้ดูเปิดให้เห็นอันนี้พอดีช่างไม่อยู่นะครับทอม ที บี ที ก็เลยลงมาเปิดเองนะครับก็ รื้อฟื้นด้วยแหละว่าเออเรายังจำได้ไหมว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็รู้สึกสนุกมากนะครับกับการที่ได้ลงมือทำกับเจ้ารถ Ducati Monster ตัวนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอตัวเนี้ยมีคนถามพอดีเจ้าของรถเขาถามนะครับว่าเรื่องระบบไฟเสถียรหรือไม่เสถียรนะครับ ก็จะบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าตรงเนี้ยไหนๆเปิดไดสตาร์ทมาแล้วก็เราก็จะเห็นเจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกมัดข้าวต้มเพราะว่ามันเหมือนมัดข้าวต้มเนาะแต่จริงๆก็คือมันก็คือเขาเรียกว่ามัดไฟของรถนะครับมัดไฟตัวนี้ก็จะปั่นกระแสไฟนะครับเข้าสู่แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จก็กรองเข้าเข้าเข้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จ่ายไฟให้กับ รถทั้งหมดทั้ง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 หมดเลย ฉะนั้นแล้ว บางบางคันนะครับที่ เขาบอกว่าบางทีไฟไม่เสถียรไฟไม่ดีไฟไม่แรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยคือเจ้าตัวมัดไฟเนี่ยบางมัดนะครับมันเกิดอาการไหม้นะครับไหม้ก็คือถ้ามันไหม้เนี่ยมันก็จะเป็น มัดสีดำๆไปเลยก็คือเราเห็นเลยว่ามันไหม้แต่สภาพเนี้ยมันไม่ได้ไหม้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือไฟเนี่ยเอ่อออกมาเต็มกำลังก็คือไฟมันออกมาเนี่ยก็จะมีไฟสามเส้นตรงนี้นะครับ ไฟสามเส้นวิ่งเข้าแผ่นชาร์จ เข้าแผ่นชาร์จมาปั๊บส่วนหนึ่งก็คือวิ่งเข้าไปในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เพื่อกักเก็บไฟคือแผ่นชาร์จก็แปลงสภาพไฟที่มันมีกระแสที่มันแรงมากๆเข้าไปให้อยู่ใน สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับแล้วก็จ่ายไฟให้ทั่วรถนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อกันกระแสไฟเกินนะครับสำหรับแผ่นชาร์จ แต่เจ้าตัวตัวนี้คือเป็นตัวมัดไฟที่เป็นเรียกแหล่งกำเนิดของไฟฟ้า นะครับของรถมอเตอร์ไซค์ เกือบทุกชนิดอ่ะก็ว่าได้ เจ้าตัวนี้นะครับแต่วันนี้เช็คแล้วนะครับจากสายตาด้วยจากการเช็คแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความผิด เอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้มีความผิดแปลกแต่แต่ประการใดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความไหม้เกิดขึ้น นะ ใช่ นะครับแต่ก็เริ่มมีสีน้ำตาลแก่ๆเห็นไหมว่ามันมีไฟสีมันครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผล กับเรื่องคือคือสีมันไม่ได้มีผลแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มีอะไรถ้าไหม้มันไหม้ไปแล้ว